วันนี้มารับเพื่อนของแฟนที่โรงพยาบาลจิตเวชรับออกมาทานข้าวข้างนอกไม่ไกลจากโรงพยาบาล เพื่อนคนนี้รักษาตัวมานานหลายปีแล้วค่ะ ถ้าไม่รู้จักก็แทบจะไม่รู้เลยว่าเขาเป็นคนป่วย เท่าที่สังเกตเขาจะเคลื่อนไหวช้าๆกว่าคนปกติทั่วไป ส่วนการพูดการสื่อสารก็คุยกันได้ปกติ อาการของเขาสามารถกลับไปรักษาตัวที่บ้านได้ แต่เขาก็แจ้งจำนงว่าต้องการอยู่โรงพยาบาลต่อ อยู่แล้วไม่เหงามีเพื่อนคุย แกมีลูกนะคะ แต่ลูกแยกตัวออกไปมีครอบครัวแล้ว เขาก็คงไม่อยากจะเข้าไปยุ่ง ครั้นจะแยกตัวอยู่คนเดียวเหมือนก่อนหน้านี้ก็คงจะเหงา ส่งเพื่อนคนนี้เสร็จฝรั่งก็มาตีกอล์ฟกับเพื่อนต่อ สนามกอล์ฟแถวเอ็กซองพรอวองซ์จะเห็นวิวภูเขาที่มีชื่อว่าเซนต์วิกตัวที่ทอดยาวโอบล้อมด้วยท้องฟ้า มาขับรถกอล์ฟตามดูผู้ชายเล่นกอล์ฟมารับลมมาสูดบรรยากาศ เรื่องของเพื่อนที่ป่วย อาการของเขาสามารถออกไปข้างนอกได้ การออกไปข้างนอกแต่ละครั้งจะต้องแจ้งล่วงหน้า ต้องระบุว่าใครจะมารับ ส่วนคนที่มารับก็จะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปรับถึงด้านใน ต้องจอดรถด้านหน้าประตูแล้วผู้ป่วยจะต้องเดินออกมาเอง เราถามแฟนว่าแล้วแบบนี้เขาอยู่ยังไง แล้วค่าใช้จ่ายจิปาถะใครดูแล แฟนบอกว่าเคสนี้เขาป่วยขณะที่ยังทำงาน ที่ทำงานจะต้องเป็นฝ่ายรับผิดชอบค่าใช้จ่าย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าต้องรับผิดชอบอีกกี่ปี แต่ที่ฝรั่งเศสเขาค่อนข้างที่จะคุ้มครองคนของเขาดีมากค่ะ เล่นกอล์ฟเสร็จก็มาที่บาร์ของสนามกอล์ฟ วันนี้ถ้าใครแพ้คนนั้นจะต้องเลี้ยงน้ำเก๊กฮวย หน้าร้อนที่ฝรั่งเศสทุ่ม 2 ทุ่มเนี่ยยังมีแสงสว่างอยู่นะคะ ผู้ชายเขาก็จะนัดกันเล่นกอล์ฟในช่วงเย็น เพื่อลากเวลามาให้จบที่ร้านอาหาร ร้านอาหารที่ฝรั่งเศสจะเปิดตอน 2 ทุ่ม กินเสร็จก็จะนั่งคุยกันต่ออีกเป็นชั่วโมง เมาท์มอยเสร็จก็พากันกลับบ้านจ้า